โวก้า
จี้จิ่วเป่ยสั่งให้ลูกน้องปลดเชือกที่มัดตัวของเฉิงอี้ออก จากนั้นก็ถอดผ้าปิดตา ภายในหัวของเฉิงอี้กำลังคาดเดาถึงลักษณะของหัวหน้าโจรที่น่าจะเต็มไปด้วยหนวดเคราและกล้ามเนื้อ แต่เมื่อปลดผ้าปิดตาออกแล้ว คนถูกลักพาตัวพลันต้องตกตะลึงที่เห็นว่าหัวหน้าโจรมีรูปร่างสูงเพรียว แต่งกายราวกับคุณชายตระกูลร่ำรวยที่กำลังจะไปเที่ยวหอนางโลม ยิ่งไปกว่านั้น หัวหน้าโจรผู้นี้ไม่นั่งเก้าอี้เสือ แต่กลับนอนอยู่บนเก้าอี้กุ้ยเฟย
นี่คือหัวหน้าโจรที่แค่ได้ยินชื่อ ผู้คนก็หวาดผวาแล้วจริงหรือ หรือว่านี่คือภรรยาของหัวหน้าโจรที่ถูกจับตัวมาหรือไร
เฉิงอี้ไม่รู้สึกอับอายที่จะเอ่ยปากถามชายที่มีหนวดเคราข้างๆว่า
คนที่นอนอยู่บนเก้าอี้นั่นเป็นพี่ใหญ่ของพวกเจ้า หรือว่าเป็นภรรยาของพี่ใหญ่พวกเจ้ากัน
คาดไม่ถึงเลยว่าชายมีหนวดเคราจะหัวเราะออกมา แถมยังแสดงอาการเขินอายอีก
<laughs> ท่านอาจารย์เฉิง ท่านล้อเล่นอะไรหรือ ท่านตั้งหากที่จะมาเป็นภรรยาของพี่ใหญ่พวกข้า
เฮ้ย โลกใบนี้ช่างคาดเดายากเสียจริง
ที่แอปพลิเคชัน VOGA Music แล้วมาฟังกันเยอะๆนะ